เอาละค่ะทุกคนก็สวัสดีสำหรับตอนเช้าวันเสาร์นะคะ อันสดใสถึงแม้เราจะง่วงกันมากๆ แล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะตกจากบันไดเลื่อนเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้คือเบลอสุดๆเลยค่ะ เอาละค่ะสวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Jayjay Chakriya กันอีกแล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะไปที่คณะนิเทศจุฬากันคือแบบว่าจาก สามร้อย จากประมาณเท่าไหร่อะสองร้อยเก้าสิบหกป้าถ้าจะไม่ผิดก็คือแข่งทำเกี่ยวกับ one day visit นะคะ เป็นคลิปวิดีโอเนาะก็เดี๋ยวเราจะแปะให้ดูนะคะ ถ้าถามเจว่าอยากจะแลกอะไรกับการได้ไป one day visit เราเนี่ยก็อยากจะแลก ความสามารถของเราเอง <laughs> ก็ซึ่งความสามารถของเราอะนอกจากไอ้พวกเต้นร้องเพลง หรือว่าทักษะด้านต่างๆ เราอะหมายถึงเราเนี่ยสามารถมีความกล้าในการทำสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำ ใช่ ก็อย่างคลิปต่างๆ ที่เดี๋ยวเราจะแปะให้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยจากคลิปความบ้าบิ่นของหนูแล้ว ถ้าหนูเนี่ยได้ไปนะ หนูก็จะได้ฝึกพัฒนาความมั่นใจของตัวเองขึ้นไปอีก แล้วก็ได้ฝึกความสามารถนะคะแล้วก็จะได้เอามาพัฒนาคลิปต่อ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ช่วยโปรดรับหนูไปหน่อยนะ หนูอยากไปจริง ๆ แบบว่ามีความฝันตั้งแต่มสองแล้วว่าอยากไปดูละครนิเทศ อยากไปที่คณะนิเทศนะคะ อยากจะมีเอ่อส่วนร่วมนะ ก็ถ้าเรื่องหนูเนี่ย ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เอ๊ะก่อนไปอยากจะบอกว่าหนูทำ YouTube ด้วยนะคะ ฝากตามด้วยค่ะ Jayjay Chakriya คลิปวิดีโอที่เราทำอ่ะก็เป็นเกี่ยวกับว่าเออคุณจะแลกอะไรกับการได้มา one day visit นะ ซึ่งเราก็แลกกับความสามารถบ้าบินของเรา แล้วเราก็ได้มาก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็เขาให้มปลายทำนะ ประมาณช่วงก็คือช่วงม สี่ ถึงม หก ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าแบบจะมีม สี่ มาเยอะไหม แล้วก็วันนี้จะมีการเรียนการสอนอะไรกันบ้างนะคะ เป็นการแบบเวิร์กช็อปนะ ลองของจริงแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคณะต่างๆนะคะ ของมหาลัยนี่จุฬาเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันดีกว่าไป
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะข้ามขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างชั้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
สภาพคือจะหลับแหลไม่หลับแหลสุดๆค่ะตอนนี้
Attention, please mind the gap between train and platform.
แต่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 
เขามาอีกรอบเขามาอีกรอบ
แต่ แต่แต่ได้ปะ
เขามาอีกรอบโอเค
เอาใหม่แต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 ่ เอาละค่ะพอเราเข้ามาข้างในนะคะเขาก็จะให้ทุกคนนะคะนับเลขนะแล้วก็ไปนั่งตามที่เราได้เลขมานะคะแล้วก็ให้เรียงแถวกันเล่นกิจกรรมซึ่งสนุกมากๆและนี่นะคะก็คือเป็นโจทย์ที่เราได้มานะ เอาละค่ะก็คือเกมนะคะก็คือให้เราวิ่งหาคนนะคะที่มีตามโจทย์นะคะที่ให้มาแล้วให้เขียนชื่อเขาลงไปซึ่งก็สนุกมากๆพอเสร็จปั๊บนะคะเขาก็จะให้นั่งตามสีของตัวเองนะซึ่งเรานะคะได้สีหลังป้ายก็คือสีเหลืองนั่นเอง
เรียนเข้ามาข้างในแล้วเนาะก็
นี่เลยชื่อ
ก็ได้มาเป็นอย่างนี้ ก็ตอนนี้แบบตื่นเต้นมาก ก็เป็น vlog ที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วตั้งแต่ทำ vlog มาหรือเปล่า ใช่แหละใช่ ก็คือ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สนุกค่ะ บอกตัวเอง
ซึ่งพิธีกรนะคะก็คือน่ารักมากๆเลย ก็ทั้งคู่นะคะก็คือ enjoy สุดๆ แล้วพี่ในคณะนะคะก็คือสนุกสุดๆ ก็จะมีแบ่งเป็นสาขาสาขาของเขาเนาะก็นี่นะคะก็คือแบ่งซ้ายแบ่งขวานี่ปีนขึ้นไปเต้นกันเออเออเออคือมันมากแล้วก็จะแบบมีคำว่าเอ๋ยเอ๋ยแล้วเลื้อยมือซ้ายขวานะคะก็คือเป็นท่าที่เราติดมามากๆเพราะว่าเล่นทั้งวัน
แจ้งพยาบาลได้ที่ตรงด้านซ้ายมือของพิธีกรตรงที่ลงทะเบียนเลยนะครับ ก็จะมีพี่พยาบาลคอยดูแล
ค่ะแล้วณตอนนี้นะคะพี่ๆเขาก็ให้เราเต้นนะคะก่อนที่จะขึ้นไปห้องประชุมก็เดินไปด้วยเต้นไปด้วยเนาะคือมันสุดๆแล้วพี่เขาก็คือเต้นแบบ twerk สุดอะไรสุด
ว้าว เฮ้ยห้องนี้จริงด้วยอ่ะ ใช่
จังหวะนี้นะคะเราก็กำลังตื่นตาตื่นใจกับห้องประชุมอยู่เพราะว่าห้องเนี้ยเราอยากเข้ามากๆเราเห็นนะคะมีรุ่นพี่อะชอบมารีวิวที่ห้องนี้เราก็เลยโอ้ Amazing ตื่นตาตื่นใจ <laughs>
อ้าวโรงเรียนเดียวกันเหรอ เดี๋ยวขอให้หนูได้เป็นรุ่นน้องพี่แล้วกัน
พอเข้ามาที่ห้องนะคะก็จะมีแสดงโชว์เปิดสนุกมันมากๆ ก็พล็อตเรื่องนะคะก็คือประมาณว่ามีการเปิดประมูลแล้วก็จะมีโจรนะคะมาขโมยนั่นเอง
ภาพฝันที่เรา
ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะก็จะมีการโชว์เพลงนะคะของเพลงละครนิเทศปีก่อนๆเนาะ
แม้จะสวยงามแค่ไหน
หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการให้ทบทวนตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยถนัดในด้านอะไรแล้วก็จะไปต่อในด้านไหนนะคะ
ทุกคนฝึกฝนมันได้เนาะ
ค่ะก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับช่วงเช้าก็จะมีพักนะคะทานข้าวกัน แล้วก็จะมีเอ่อวงดนตรีนะคะมาเล่นแล้วก็มีพี่ที่ร้องเพลงค้อนกระดาษกรรไกรมาด้วยนะ เอาละค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนกัน ซึ่งรอบนี้นะคะจะเป็นการเวิร์กช็อปนะแล้วก็จะได้เรียนรู้งานจริงนะคะ ว่าละครนิเทศจะมีฝ่ายอะไรบ้าง ทำอย่างนี้ได้ปะแล้วเด็กตั้งกล้องก่อน ถ่ายลำพี่พี่ลำได้เดี๋ยวค่อยใส่คลิปเลย หมุนถ้าหมุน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 ไปไปไปเออ
ฉันคือสาววายที่จักแร้หอมหอม แถมสวยตั้งหากค่ะ
โอ้ยสวยแต่จักแร้เหม็นแบบเนี้ยแล้วทำไมไม่ไปที่กังนัมคลินิกล่ะคะ ตอนเนี้ยเขามีโปรเลเซอร์ขนจักแร้ฟรีอยู่นะคะ
ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปไปไป
อ่าก็น้องๆก็มากันแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะ เออ วันนี้มาอยู่ในฐานฐานอะไรฐานอะไร เออก็คุณวีเนี่ยวันนี้จะมีเกมมาให้เล่นชื่อเกมว่า เรื่องมีอยู่ว่า เออ
Oh my god Oh my god
ได้กลุ่มแล้วเนาะขอให้น้องๆเนี่ยก็อยู่กับกลุ่ม
คุณสาวยุคใหม่
เอาละค่ะแล้วนะคะก็มาสู่ฐาน acting แล้วเนาะก็ในทุกๆฐานนะคะ พอเสร็จปุ๊บก็จะมีเต้นนะแต่เราไม่ได้ถ่ายตอนเป็นเนื้อหานะคะ เพราะว่าคือก็นั่งฟังพี่เขาอะเนาะแล้วก็นี่เลยก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังซักซ้อมกันอยู่ว่าจะทำยังไงอะไรยังไงกันดี ตัวพี่ๆเขานะคะก็จะนั่งดูเราอยู่ ซึ่งตอนเราเข้ามานะคะ ก็คือพี่เขาก็จะมีการยกตัวอย่างให้ดูก่อนเนอะก็จะเป็นแนวแบบออก comedy comedy แล้วก็ horror หน่อยๆนะคะ
คนคนนี้เป็นใคร เป็นใครอ่ะ อ๋อ One Day Visit
แล้วก็จะมีฐานนี้นะคะ ก็สนุกเหมือนกันก็คือให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันแต่งเพลงเนาะก็ออกมาก็คือน่ารักมาก ก็เป็นแนว feel แบบจินตนาการเกี่ยวกับปลาอะไรอย่างเงี้ยน้ำท่วมน้ำท่วม แล้วก็เครื่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องที่พี่เขาประดิษฐ์เองเนาะเอาไว้ใช้เวลาที่แบบว่าเป็นงานที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วพี่เขาก็เล่าให้ฟังอธิบายรายละเอียดนะคะว่าทำยังไงบ้าง แล้วก็นี่จะมีเล่นเกมแข่งกันนะคะ แบ่งซ้ายขวานะคะ เป็นทีมให้เรานะคะจำคำแล้วก็ส่งไปยังคนท้ายนะ แล้วก็จะต้องใช้แต่มือนะคะห้ามใช้ปาก
สลับกัน ไม่รู้เลยอ่ะ หรอ เนี่ยถามดีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เมื่อกี้ลงทะเลแล้วนะ นี่นางเงือกนี่ปลาไหล
เป็นยังไงเนาะเพื่อนๆบอกว่าไฟบ้างควันบ้าง เสียงบ้างเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์มันเป็นยังไง ไปเลยค่ะ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยก็คือแบบ
ค่ะพอเรานะคะไปครบทุกๆฐานแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งกันที่หอประชุมต่อนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงปิดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นการแสดง one day visit นะคะของปีนี้ที่ไม่ได้จัดเนาะแต่ว่าก็มีมาให้เราได้ชมกันนะคะ ก็สนุกมากๆเลย
แผนการ ให้คาดเดาไม่ได้ โกหกนี่เนียนเหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำให้พวกคุณถอยไปดีกว่านะครับ
ถ้าผมถอยเนี่ย มันก็ไม่สนุกสิครับ
โทษทีนะครับเจ๊คนสวยครับ ไม่ทราบว่าไม่ได้ยินที่เพื่อนผมพูดเหรอครับว่าเราไม่ถอยอะครับ
ได้ยินแล้วค่ะ งั้นก็ลองดูสิคะ
ได้ คิดว่าสวยแล้วผมจะยอมเหรอ มาที่
challenge เข้ามานิดหนึ่ง ลองออกจากห้องนี้ให้ได้สิ ไม่แน่นะ ถ้าพวกแกทำให้ฉันสนุกกว่านี้ได้เนี่ย อาจจะเข้าใกล้ The Dice มากขึ้นก็ได้นะ
อ๋อ คำแนะนำจากโจรรุ่นพี่เนี่ยคือพี่เฉยๆตอนที่โดนผลักใช่ไหมครับ
ก็ถ้าวุ่นวาย แล้วไม่เกิดประโยชน์ ก็ให้มืออาชีพเขาทำกันดีกว่านะครับ
ดีเลยครับ งั้นก็ดีเหมือนกัน ปล่อยพวกพี่เหนื่อยกันไปเลย เพราะสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวพวกผมก็จะออกตามไปได้อยู่ดี แล้วไอ้ The Dice เนี่ย ค่อยว่ากันก็ได้ครับ
มันคง ไม่เป็นแบบนั้นหรอกครับ
แกคือมันดีมากพอหลังจากนี้นะคะ ก็คือจบแล้วก็คือเรานะชอบตอนเวิร์กช็อปมากเพราะว่าเหมือนเราได้ลองปฏิบัติจริงนะคะ ได้ลอง acting แล้วก็ได้ลองเอ่อในการตัดคลิปนะคะ ลง TikTok นู่นนี่นั่นเนาะเราก็ได้รู้แนวทางการเข้าคณะต่างๆนะคะ สาขาต่างๆ วันนี้ได้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุกเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่จัดงานนี้ขึ้นเนาะ
ครับขอหาว่า
ได้ไหมได้ไหมทำไม